อือหือควันหลงนะครับจากเกมที่ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับออกไปเยือนฟูแล่มแล้วก็พ่าย 3 ประตูต่อ 2นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เสีย 3 ประตูในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะ คือในเกมนั้นนะคือเป็นเกมที่วิลล่าเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 7 ประตูต่อ 2 นะ นั่นแหละ แล้วก็เพิ่ง เสียสถิติเมื่อคืนนี้นะครับ โดนไป 3 ลูกก่อนจบครึ่งแรกนะครับ นี่ฮะไปทำให้ เป็นสถิติที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆนักสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลท้ายฤดูกาลนะครับ ก็โชว์ฟอร์มได้ดี แล้วก็รวมไปถึงอาร์เนส สล็อตเนี่ย ซึ่งมีพอแพ้ปุ๊บเนี่ยก็มีกระแสมาว่า เฮ้ยโหเนี่ยเป็นไงล่ะ ไม่ของไม่จริงนู่นนี่นั่นโหแต่คือเราต้องมองทั้งฤดูกาลนะครับว่าเฮ้ยเขาเนี่ยก็ทำลิเวอร์พูลชุดนี้ได้แบบดีเยี่ยมเลยนะครับ สามารถทำลิเวอร์พูลของยุคเจอร์เกนคล็อปเนี่ยแล้วเขาเข้ามาเนี่ยแรงกดดันที่มันถาโถมนะครับ แต่เขาพาลิเวอร์พูลมาถึงจุดนี้ได้ ผมว่าแฟนๆลิเวอร์พูลที่รักลิเวอร์พูลแล้วก็ดูฟุตบอลจริงๆเนี่ยว่าเข้าใจเขาละว่าเฮ้ยโหแค่นี้ก็สุดยอดแล้วอะโอเคพลาดไปแค่นัดเดียวนะครับ นี่เพิ่งแพ้หลังจากแพ้ฟอเรสต์มานะครับ นี่ก็แพ้นัดที่ 2 ของฤดูกาลเอง ผมเชื่อว่าจบฤดูกาลปีนี้แฟนๆหงส์แดงก็น่าจะได้ฉลองกันนะครับ อย่าเพิ่งไปซีเรียสกันมากนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลครับ